อันนั้นผมหรือหมอยโดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช้ไข่มิ่งก็งี้ ก็ไม่ได้รวยหรอก แต่ล่าสุดเปลี่ยนหลอดไฟถือหลอดไฟค้างไว้ แล้วให้คนมาหมุนบ้าน
เฮ้ย โอ้โห
ก็ไม่ได้รวยหรอกครับ กุญแจบ้านหายผมแค่ซื้อบ้านใหม่ทำเงินตก 200,000ผมไม่ก้มเก็บมันปวดหลัง
โอ้โห
You're listening to DJ Pong Remix.
ลามีนยามา หน้ากับหัวคนละเซิร์ฟ แต่งยาเมาได้ยาหมดอายุ
ไม่ได้
ยามานคอคาร์บอน
มึงไงยามานคอคาร์บอนนี่ มึงนั่นแหละ
ยามานแพ้กุ้ง
ยามานแพ้กุ้ง เดี๋ยว
ลุกวันนี้ได้อยู่เอ สังทอง Y2K
ไม่ใช่ตัดทองมาสุเคครับ
อันนั้นผมหรือหมอยโดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช้ไข่มิ่งก็งี้ ไว้โดนถอน
ไอ้ กูจะหลุดหมอไอ้โดนัลด์ทรัมป์
ลุงเอครับ ลุงเอครับ ลุงเอครับลุงเอครับลุงเอครับ
เดี๋ยวกูหลุดน้องกูหลุดไอ้หมอไอ้โดนัลด์ทรัมป์อี
เสาไฟ
เดี๋ยวไอ้ กูไม่ไหวแล้วอี หมอไอ้โดนัลด์ทรัมป์เฉย เดี๋ยว กูไม่ไหวแล้วอี กูเจอหมอไอ้โดนัลด์ทรัมป์ไปน้อง มึงคิดได้ไงวะน้องนั่นผมหรือหมอไอ้โดนัลด์ทรัมป์
ลา
กูไม่ไหวแล้ว หน่อยนะครับ
จิอินเดีย
มึงไงสันจิอินเดีย มึงไงสันจิอินเดียกูจะรั่วสันจิอินเดีย หลุดจริง
แต่งฮาวิเอเลียสได้เคียทานอยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฝอยทองคะนองเดช
แต่งเอเลียสได้เขียนอานอย
รามีน หรือเกตาลิบัน
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าได้อีเกไฟ อีเกไฟเปล่าอย่าบอกว่ากูได้ยาเมานะไอ
เหมือนชิกกี้พายอินเดียเลยค่ะ
เอาดี ไอ้
5
อีเกเฟย อีจีเจล่า
สวัสดีค่ะคุณแพรรี่ชัยวัน
อีเจล่าไอ้เหมือนน่ะ
สวัสดีครับพี่โจอี้บาซู
ฮะ อะโถเอ้ยไม่บอกให้แม่มาขอเดี๋ยวใช่จะล้อลอยจนหนึ่งใจ
คอสเป็นลามีนคางทูมหรอคะ
อะโถเอ้ย เหมือนอยู่นะไอ้ทุยบาสัวเหมือนนะ
หน้าตาแบบนี้ผมสีทองแบบนี้ผิวแบบนี้เฮ้ยลามึนยายนุช ลุงเคยคิดเชิงเอ๋กำลังจะเลี้ยงบอลผ่านฝั่งตรงข้ามเลยให้มาม่าบนหัวเป็นคำขอบคุณ ขอบคุณกำลังใจในวันนั้นตอนนี้ผมมีมหาลัยแล้วเคิร์ฟ เอาละครับทุกคนตัวเต็งบรรลงควยประจำปีนี้ก็จะเป็นทางด้านของรามีนเมายาคอคาร์บอน ลุงเอขาบ้านลุงเอฝนตกไหมคะ บ้านหนูตกซาซาคาซารังเฮโย ยาเมาได้บรรลงดอแล้วหรอครับ
ยังครับยังไม่ได้ครับ
เห็นพกไว้2 ลูกที่คาง ไม่เคยเห็นมึงเก่งเอี้ยอะไรสักเรื่องมีเรื่องเดียวจริงๆที่มึงเก่งคือเรื่องบิด
เดี๋ยวยามา ขอชูบรรลงดอก่อนนะครับ สองลูก เดี๋ยวยามาชูบรรลงดอก่อนได้บรรลงดอมาสองลูกเนาะ เป็นบรรลงเจียวก่อน
ลุงเอรักชาติไหมครับ
รักครับ
ถ้ารักอย่าลืมเปิดแพ็กทีมชาติไทยนะครับ
เอาอีกแล้วมาอีกแล้ว เดี๋ยวสักพักโดนเน็ตด่ากูอีกไม่เปิดทีมชาติไทยชังชาติมาอีก
ช่วงนี้ฝนตกแมลงเม่าเต็มเลยครับลุงช่วยแลบลิ้นเก็บให้หมดเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
พ่อผมชื่อโอ๊กอย่าล้อนะครับพ่อมิตรแม่นุชตาชัยปู่ขำย่าสียายถนอม
ถ้าได้ตูเล่ตัวเล็ก
เวอร์ชั่นนี้อยู่ทีม FC คางรูทเวลใช่ไหมครับ
มึงให้กูทำอะไรมาตัวแรกได้ตูเล่ทำอะไร
พุ้นหนัดสเต็ปเพิลเหลี่ยมบังลามีน
คอ ผูกคอปาดคอโดดหน้าต่าง โกนหัวโดดตึก
ลุงเอจากใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปิดหาตูเร่แต่ไม่เปิดหาซอนที่เป็นคนเอเชียด้วยกันเพราะลุงเออคติสเปอร์ใช่ไหมครับ
เดี๋ยว กูหลุดมือเดี๋ยว หลุดคิวเดี๋ยวน้อง
เขาไม่รักจะได้ไม่เหนื่อย
เดี๋ยวกูหลุดมือจริงน้องเดี๋ยวอันนี้หลุดคิวกูจะตบแบบตลกไงจะเช็ดอ่ะ
ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับผม
กูตบผิด เหลี่ยม เธอที่สอง ซอฟลงหน่อยนะขอละซอฟลงหน่อยนึงนะ เดี๋ยวสมองกระเด็นออกไปข้างนอกนะครับแค่นี้ก็จะไม่มีอยู่แล้วนะเฮ้ย
รักลุงเอมากๆนะครับ
พี่ก็รักน้องพอสเหมือนกันนะครับขอบคุณอีก 1,000 น้องพอสนะครับ
ลุงเยลโล่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับไปฮะ
ทีมฟุตบอลทีมไหนเป็นมวยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยโอลิมปิกหมัดเสยขอโทษครับถ้าไม่ฮาลุงไม่ท้อใช่ไหมครับ ลุงเอครับนี้น้องสุเมธเองนะครับน้องสุเมธขอมีอะไรกับลุงหน่อยได้ไหมครับจะทำให้ถึงที่สุดเลยครับ
และมาขอบคุณด้วยนะครับ 1,000 โดเนทนะครับนะฮะเลย
ลุงเยลโล่ครับ
ครับ
ทีมฟุตบอลทีมไหนเป็นมวยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยโอลิมปิกหมัดเสยขอโทษครับถ้าไม่หาลุงไม่ท้อใช่ไหมครับ
ทีมฟุตบอลทีมเป็นมวย หาย
เหมาอย่างนี้มันต้องเหมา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 
ได้น้อง อันนี้ได้อันนี้ได้อย่าเพิ่งรีบน้อยใจดิเวลามึงเล่นมุกอย่าเพิ่งไปรีบเหงาดิ
อย่างนี้มันต้องเหมา ลุงเคยคิดไหมว่าตอนตัวเองเหนื่อยอยากใส่ skill fighting spirit ให้ตัวเอง
คมอยู่ กูไม่เคยได้ยินมุกนี้ โอลิมปิกมาเสย กูไม่เคยได้ยินมึงเวลามึงเล่นมุกมึงอย่าเพิ่งรีบไปออกตัวดิน้อง ไอ้มึงทิ้งช่วงก่อนไอ้ไปน้อยใจซะแล้ว
ลุงเอครับอ้าปากหน่อยครับกว้างกว้างครับ ลักกี้ลูกได้เวลาไปวิ่งเล่นกับเพื่อนแล้วนะ
<laughs> ลักกี้
นั่นไงดงหมา
ลักกี้ลักกี้มาหาเพื่อนเร็วเลย
โหนกหีมันเป็นยังไงครับผมไม่เคยเห็น
กูเคยเห็นบ่อยแล้วครับน้องนะครับ
ลุงเอครับผมเห็นลุงแต่งตัวแบบนี้ผมว่าลุงหล่อแบบรถโดยสารสบู่มากครับ
ทำไมเคิลไม่มาน้อง รออะไรวะรถโดยสารสบู่
หล่อแบบบัสโซบ
รอแบบรถโดยสาร
ลุงเอครับทำไมไม่ทำฟูลิเวอร์พูลครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม IA ชังสเกาเซอร์
รอแบบรถ
ลุงแก่แล้วลุงไม่ได้ครึ่งผมหรอก
สบู่รถโดยสาร รอแบบ รถสบู่รถโดยสาร
ทีทะลักออกมาไม่ใช่สมองลุงเอครับเพราะสมองลุงเอรอยหยักน้อยกว่านี้ครับลุงเอคะหนูชอบลุงเอนะคะหนูเครียดมาหลายวันแล้วค่ะ
บัสโซฟ ครับ เฮ้ย ขอบคุณมากนะคะ
ลุงสอนหนูบทฮีตอนเรียนหน่อยกะ
ก็เวลานะครับเวลาหนูเรียนหนูก็ทำอย่างนี้นะครับ
เอมรึงพูดได้ไงว่าทำไมเคิลลูกรักทำแบบนี้กับสาวกหงแดงได้ไงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเนรคุณหงแดงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชังสโมสร
นะฮะ ให้ ในเกม คือ ให้น้องเก็บลิควิดนะครับ
ลุงเอครับที่จะเจกเสื้ออะครับ
มันจะมีเหลี่ยมเก้าอี้อยู่ นะครับพอมันมีเหลี่ยมเก้าอี้เนาะให้น้องก้มเก็บลิควิดอย่างนี้นะครับ
ไลฟ์นี้มีโอกาสเล่นกับจานเอ็มไหมครับ
แกล้งหยิบไม่ถึง แกล้งหยิบไม่ถึงอย่างนี้ แล้วก็อุ้ย อุ้ย อุ้ย
พวกที่ล้อแมนยูเป็นไรมากปะต่อยกับกูไหม
อุ้ย ประมาณนี้นะครับนะฮะ นะครับเวลาเพื่อนจะมาช่วยบอกเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องกูชอบทำอะไรด้วยตัวเอง เพื่อนบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูเก็บให้ถ้ามันยากขนาดนั้นไม่ต้อง
หงแดงกำลังจะได้ตัวสกลรักศึกษาคำลุงว่าไงครับ
กูจะทำอะไรด้วยตัวเอง ประมาณนี้นะครับวิธีบทนะครับน้องเอาวับมา
โฟเรียนเวิร์ด ผมอยากเห็นลุงเอกินพริกครับอยากกดไลค์สตอรี่ลุงเอเข้าโรงพยาบาลครับ
<laughs> คือน้องมันง่ายๆเลยอะครับที่ให้กูกินนะครับ
ยามานหรือยาม้า
นะฮะ คือเป้าหมายของมันอย่างเดียวก็คือ กดไลค์ตอนที่กูอยู่โรงพยาบาลนะครับน้องมันอะช่วยสานฝันมันหน่อยได้ไหมนะครับ
เอตัวเล็กสอง
นะครับกูมีแต่ตัวเท่าควายเอาไหม น้องมันอยากกดไลค์ story ลุงเอในไอจีเนี่ย ตอนเข้าโรงพยาบาลแค่นั้นเอง
วันนี้เอาไปก่อน 50-00 นะเอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยปลาจ้องม่องปลาจ้องม่อง
ลุงเอครับเพื่อนผู้หญิงชวนไปทำงานกลุ่มที่บ้านซื้อถุงเลยดีไหมครับหรือสดเลย
ทุกคนครับ น้องมึงอย่าจังไรเถอะมึงเป็นเหี้ยอะไรใครชวนอะไรไม่ได้
แบรดพิตตกถังน้ำมันหอย
กูจะรั่ว บางคนแม่งก็กดไลค์ story มึงหอบผ้าหอบผ่อนไปหาเขาเลยอี บางทีมือโดนเองหรือเปล่ายังไม่รู้เลยตอนปัดอะ
เอาเบนด้า500ไหมครับเห็นพยาธิขึ้นเต็มหัวเลย
แม่ง เนี่ยมึงชั่วไหมทุกวันนี้กูไปส่องสาวกูไม่กล้ากด like story เลยนะจริงๆ ไม่จริงๆนะทุกวันนี้นะกูพูดตรงนะเวลากูเล่น IG นะขนาดผู้ชายที่มัน tag story กูอะ กูไม่กล้ากดใจให้ใครเดี๋ยวมันล่อรูโบงกูจริงๆกูพูดกูสาบานเลยกูไม่กล้ากดหัวใจให้ใครเลย
เอนักเตะคนไหนที่ลิเวอร์พูลสนใจแต่ต้องพาไปรักษาเกี่ยวกับกระดูกก่อนติ๊กตอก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 เฉลยมิลอสคอเคส
แม่งเดี๋ยวนี้มันทำอะไรเยอะใช้ชีวิตยากมาก มันใช้ชีวิตยากมาก
ยามานถนัดซ้ายมึงถนัดซอย
ไม่กูคิดว่าไม่กูเผลอไปกด story มันจะล่อรูโบงกูไหมว่ากูคิดเลยนะ
เดี๋ยวฝากเม็ดแดง20ไว้ที่ป้าแม่บ้านนะครับ
ทุกวันนี้เวลาลุงเอ repost ลุงกูก็รีเฉยๆกูไม่กดใจให้แน่นอนนะครับสังเกตดูกูไม่ค่อยกดใจให้ใคร
นักเตะอะไรชอบแป๊กตอกแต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 กฟลอเรียนวืด
แม่ง ไอสาวกูไม่เท่าไหร่หรอกสาวๆอ่ะไอสาวๆอ่ะกูอ่ะถ้า
เฮ้ย
จะเคมกูก็ได้อ่ะ
นี่มันคู่แข่งยามาน
แต่กูกลัวรูโบงกูเนี่ยแหละ
เอ ตามา
เพราะว่ามึงจะยัดแต่ดากกูเนี่ยกูไม่กล้ากดใจให้หรอกทำไมเคลื่อนมาหน่อยอยากได้แล้ว
ลุงเคยไหมกำลังโดนเย็ดถูดอยู่ดีๆคิดเชิงตุ๋ยด้วยชู่วู่ให้น้ำท่วมเป็นสระว่ายน้ำดีไหม
นี่ไงเห็นไหม นี่ไง นี่เห็นไหมนี่แหละเหตุผลที่กูไม่กดใจให้นี่แหละเห็นไหมตุยดุยเนี่ย
โดจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามคณะวิทยาศาสตร์ตั้งใจฟังนะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมการเรียนไม่เด่นผมเน้นสืบพันธุ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะโม
เห็นไหมพูดไม่ขัดคำ เห็นไหม ตอนลุงเอโดนเย็บอยู่อ่ะ เย็บถูดอยู่อ่ะ เนี่ยเห็นไหมตัวอย่าง
ก็ว่าอยู่มาม่าผมหายไปไหนอยู่บนหัวนี่เอง
มึงเห็นไหมตัวอย่างชัดเจนเมื่อกี้เห็นไหมมันจะล่อด่ากูเนี่ย
วันนี้ผู้หญิงห้องม.3/2 กดไลค์รูปและสตอรี่ผม ซื้อถุงจัดเลยไหมครับ ถ้าเจอลุงตัวเป็นขอหอมแก้มจูบแก้มได้ไหมครับ
เฮ้ย ได้มา ผ
ลุงเอู้เคยไหมไปกดตังที่ตู้ ATM 3,000 แต่ตู้ปล่อยเงินออกมาแรงเกินโดนคู่เหวยคู่ยโดเลยชูวูให้จบ
ชายแค่กอดกันดีกว่านะครับเอาแค่กอด <laughs> คืออย่างเงี้ยสถานการณ์นะครับที่น้องเขาถามว่าเคยไหมกดตังค์อยู่ดีๆนะครับกด ATM อยู่ กรึกอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยทำไมทำอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะครับ
ลุงเอชไมเคิลร่างแมนยูนี่บักมากครับ AI ดีกว่าร่างเก่าครับลงแรงไป15เกมเซฟจนฝั่งนั้นร้อน
เพราะฉะนั้นนะ อันนี้ลุงเอนะครับ อยากบอกทุกคนนะครับเวลากดตังค์ปุ๊บให้โยกหลบไว้ก่อนนะครับ
นักวิทย์บอกว่าถ้าเกิดให้ถกควยชักว่าวให้มันจบ
การเหตุการณ์นี้นะครับ การเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับ <laughs> เวลากดตังค์เนี่ยให้แนะนำให้
ลุงครับรอบหลังก็ไม่ต้องตอบหรอกถ้าจะเมินโดกูขนาดนี้
ฟุบอย่างนี้นะครับ นะฮะ นะครับ
กูบอกไม่ต้องตอบหือ
เนี่ย เวลากดตังค์ปุ๊บเวลาเงินจะไหลนะให้น้องใช้ skill จุกตัวเองเพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างที่น้องเขาพูดได้นะครับ
วันไหนที่เอรู้สึกท้อให้เด็กผีแบมือให้ดูครับ
ปุ๊บกึก อึ๊บอย่างนี้นะครับนะฮะ
เราจะรู้ว่าไม่มีสักถ้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อนผมตายโหงเพราะกินทุเรียนทอดครับ
ทำอะไรดีวะ
มันกินใกล้งูจงอาง
ใจว่าได้
ลุงสมองนั่งเครื่องบินจากอุบลไปกรุงเทพเพื่อตามหาความรู้ทีหายไปตั้งแต่กำเนิดครับรักนะ
โอ้โห ไม่ต้องรักกูครับที่
ไอเย็ดแม่พอลุงเขามาไลฟ์ก็ด่ากันไอพวกชาติหมาสันดานควายแม่มึงตายหุยพ่อมึงดีกูด่ามึงอะเอียเอ
อุ้ย วาย
ก็ไม่ได้รวยหรอกแต่ล่าสุดเปลี่ยนหลอดไฟถือหลอดไฟค้างไว้แล้วให้คนมาหมุนบ้าน
เฮ้ย โอ้โห มึงคิดดูอ่ะไม่ได้รวยมากนะครับ ไม่ได้รวย
ติมอเลสเตมีปีต้อแพนไหมครับ
นะครับ หลอดไฟเสียนะครับ มันถือหลอดไฟไว้ต้องจ้างคนมาหมุนบ้าน
โอ้โหกระโดดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าจะเก็บกูหมดเป็นล้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรำไม่ติงดึงเอายอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอปีเตอร์ชเมอิเชลได้ปีเตอร์ชมัยพรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกดได้ไม่คุ้มถอนทุนจากคนดู
เนี่ย เปลี่ยนหลอดไฟ แล้วคนก็อ๋อ ไม่ ในใจกูถามว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆนะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆนะ เพื่ออะไรแค่นั้นเอง
รักลุงเอมากๆถ้าเจอลุงผมขอลูกคู่อวยเบาๆสุดแรงงงเกิดไม่ไหมครับ
นะครับ เนี่ย ถือไว้แล้วจ้างคนหมุนบ้านโอ้
ใส่เสื้อทีมแชมป์ ก็ไม่ได้รวยหรอกครับแค่เวลาไปโรงเรียนมีคนมาหมุนโลกให้เผื่อให้โรงเรียนมาอยู่ตรงหน้า ก็ไม่รวยเท่าไหร่อากาศร้อนๆก็แค่ย้ายภูเขาน้ำแข็งจากขัวโลกเหนือมาไว้ที่บ้าน
บอกให้กูพอ อืม
ฮ่อรวย
อืม
บีบดูดบูดดีดบีบถูดบูสทีนผมกินแล้วชักเลยครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ง่นอ้อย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 
อ๋อ
ก็ไม่ได้รวยหรอกแต่เวลาจะขึ้นบ้านให้คนมาเลื่อนบ้านลงมาให้แทนที่จะขึ้นบันได
น้องมึงเลิกอวดรวยก่อนอี
เอาจริงผมก็ไม่รวยมากแค่จะเดินแต่ละก้าวก็จะมีคนคอยนอนราบให้เดินเพื่อที่เท้าจะไม่ต้องถึงพื้นอะรวยไม่รวยไม่รู้ครับทุกวันนี้นอนเฉยๆไม่ต้องทำอะไรขนาดหายใจยังใช้เครื่องหายใจแทน
ขาดเด็กแล้วกู เฮ้ย โอ้โหอันนี้มึงนอนติดเตียงป่ะฮะอันนี้พอมั้งน้อง
ก็ไม่ได้รวยหรอกครับแค่สรรพากรมานั่งตรวจภาษีทุกวินาทีจบนะน้องๆแมวอะไรน่ารักถ้าไม่รู้ลองอ้อนด้วยภาษาแมวดูคะ
ทุกวินาทีเลย แม่ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
โหไม่เหมือนแมวเหมือนสัตว์กามมากกว่า
เอาอี
วันนี้ยายที่โง่หรอครับ
<laughs> น้องมันถามอ่ะย้ายที่โง่อะฮะ
ไอเอียเอ
ย้ายที่โชโง่อะครับ
ก็ไม่ได้รวยหรอกแต่จะขึ้นไปดาดฟ้าแล้วจะโดดลงมาสระว่ายน้ำตอนนี้โดนลงมา3
อ่า
วันละยังไม่ถึง ลุงเอคะบ้านลุงเอ4 ห้องนอน3ห้องน้ำไหมคะ
น้อง ใช่ค่ะเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ มึงรู้ได้ไงครับ
นะครับลุงแก
มึงใครเนี่ย
ก็ไม่ได้รวยหรอกครับกุญแจบ้านหายผมแค่ซื้อบ้านใหม่ทำเงินตก 200,000ผมไม่ก้มเก็บมันปวดหลัง
โอ้โห
ผมก็ไม่ได้รวยอะไรมากหรอกครับไฟดับผมก็จ้างนาซาดึงดวงอาทิตย์มาใกล้ๆบ้านครับ ไม่ได้รวยเท่าไหร่แต่จะสั่งให้ทิมคุกเปลี่ยนโลโก้แอปเปิลเป็นทุเรียนผ่าครึ่งซี่
มึงทำเพื่ออะไรเนาะ
ลุงเอครับผมอยากบอกทุกคนว่าผมโสดโปรดจีบครับ
เปลี่ยนโลโก้แอปเปิลเป็นทุเรียนครึ่งซีก มึงทำไปเพื่ออะไรน้องไอเปลี่ยนโลโก้แอปเปิล
รวยไม่รวยไม่รู้ครับวันก่อนผมเผลอเรียกอีลอนมัสก์กลับมาบ้านเพื่อเต้นรถแห่งานบวชแมลงสาบผง
โอ้โหไม่งานบวชแมงสาบมึงคิดดูจัดงานบวชให้แมงสาบอ่ะ
ไม่ได้อยากรวยหรอกครับเวลาน้ำไม่ไหลผมก็อาบน้ำด้วยเงินแทนอะเคิบน้องๆ
ครับ คนนี้อาบน้ำด้วยเงินน้องมันอาบได้ที่ไหนมึงอย่ารั่วเถอะ
ก็ไม่ได้รวยหรอกครับขนาดยาสระผมหมดแล้วยังใช้น้ำมากรองขวดแทนอยู่เลยครับ
ครับ อันนี้น่าจะไม่รวยจริงนะเขย่าเขย่า
ก็ไม่ได้รวยหรอกปีหน้าอยากดู UCL ก็เลยย้ายทวีปยุโรปมาแทนทวีปเอเชีย
โอ้โหมึง
ตอนนี้กำลังดำเนินการ
เถอะ
ก็ไม่ได้รวยหรอกครับ ก็ไม่ได้รวยจริงๆมุงรอฟังอะไร
ใคร
เรียนได้เรียนนะครับมันสำคัญจะได้ไม่ต้องเพ้อมโนเหมือนไอ้พวกรวยไม่รวยอยู่ตอนนี้ครับ
นี่อ่ะ <laughs> คม คมหน่อยนะครับ
มอไซค์ฮาร์เลย์ดีวิสันที่จอดอยู่วัดผาซ่อนแก้วใครจะเอาก็ไปได้เลยครับ กูก็ไม่รู้ว่าของใครผมใจถึงไหม
ใจถึงนะครับกูก็ไม่รู้ของใครเอาไปได้เลยนะครับ
ผมไม่รวยหรอกครับใช้เงิน20ให้ควายมาสตรีม
ครับ ค
ช่วงนี้ชีวิตผมดำดิ่งมากเลยใช่ครับผมเป็นนักประดาน้ำ
รับ เฮ้ยทำไมอ่ะ ชีวิตดำดิ่งอีกกูลิศ
ก็ไม่ได้รวยหรอกครับนั่งรับยอดจากพวกโดไม่ได้รวยชิวๆ
ครับ
พวกที่โดก็ไม่ได้รวยหรอกช่วยโดนเกิน20ให้กูดูหน่อย ก็ไม่ได้รวยหรอกครับใช่พวกอะไม่ได้รวยหรอกคนรวยจริงมันนั่งรับยอดพวกมรึงยุนี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหวาน ลุงครับถ้ายอดถึงแล้วให้โดดหน้าต่างเพื่อเป็นการส่งสัญญาณ
ครับ ไป ส่งนะสัญญาณอย่างนั้นอ่ะ
พ่อกูไม่ยอมทำอะ
เอา
ซอยแว่นที่ใส่ให้ดูหน่อยครับ
คือเดี๋ยวกูติดเหลืองอ๋อ ได้ครับแว่นก็ติดเหลืองอยู่เนาะอันนี้น่าจะเป็นแว่นติดเหลืองนะครับ อิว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 อันนี้แว่นติดเหลืองนะครับอิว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 
มาดูครั้งแรกครับมีงูหารูลง ทำไงดีครับผมเปิดทีเดียวได้ยาย่าตูเร่
ไปบอกมึงเถอะ
เล่นพ่อเล่นแม่เดี๋ยวกูตบปากแตก
อ๋อ โทษครับ
ยืมเงินดูดม้าหน่อยครับยืมเงินดูดม้าหน่อยครับยืมเงินดูดม้าหน่อยครับยืมเงินดูดม้าหน่อย ไอเย็ดแม่เล่นหรือไม่เล่นตอบมา บังมาจากมุมไบนะเอบังโดนพวกนิวเดลีบุกยึดที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกิดเป็นชายไม่ไทยก็ขายโรตีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมุมบะโวย
เอ้ย เฮ้ย โอ้ยมุมใบโว้ยเกิดเป็นชายไม่ตายก็
I am from ช่าง
เอ้ย มุมใบโว้ยวะน้องเกิดเป็นชายไม่ตายก็ขายโรตีวะน้อง
Hi I am นกแสก3 2 1แน
จะรั่วเกิดเป็นชายไม่ตายก็ขายโรตี
เที่ยวลังเอ I like your stream very much keep up your good work ลูกแม่นุชพ่อมิตร
เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกทำไมชัด เดี๋ยว
I come from Thailand
น้อง เดี๋ยวทำไมชัดลูกมนุษย์พ่อมิตรน้องเดี๋ยวนะลูกเพชรมนุษย์พ่อมิตรมึงชัดไปนะ มึงชัดนะนี่ชัดนะ